สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai New Podcast รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมมืดของอาชญากรรมและการเมืองไทยอย่างถึงแก่น วันนี้เรื่องที่เราจะพูดถึงกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงจากช่องรวมหัวทีวีกับคำกล่าวหาสุดสะเทือนวงการที่บิ๊กโจ๊กออกมาเปิดโปงว่ามีนักการเมืองรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติแขกรับเชิญอย่างพีรพันธุสาลีรัฐวิภาค ได้แสดงความไม่พอใจต่อการทำงานของรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีที่ดูเหมือนไม่กล้าหรือไม่รีบจัดการกับปัญหานี้ พร้อมทั้งระบุว่านี่ไม่ใช่แค่ปัญหาในประเทศแต่เป็นปัญหาระดับนานาชาติที่รัฐบาลต้องเข้ามาแก้ไขอย่างจริงจังเขาย้ำว่ากฎหมายไทยมีอยู่แล้วแต่สิ่งที่หายไปคือความกล้าที่จะบังคับใช้และถึงขั้นเสนอโทษประหารชีวิตสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตเพื่อให้เป็นตัวอย่างของความยุติธรรมที่แท้จริงเรื่องนี้จะพลิกวงการการเมืองไทยอย่างไรและใครจะถูกลากเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง มาร่วมวิเคราะห์ไปพร้อมกันในตอนนี้ของ Thai New Podcast อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนที่เราจะนำมาเปิดเผยก่อนใคร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนๆกับเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อเรียกว่ากระทบวงกว้างมากๆเลย ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์เนี่ยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องกวนใจแล้วนะคะ แต่มันกลายเป็นภัยระดับข้ามชาติเลย สร้างความเสียหายเยอะมาก แล้วเรื่องนี้ก็ยิ่งร้อนแรงขึ้นไปอีก เมื่อมีข้อมูลจากนายตำรวจระดับสูงเอ่อที่เรารู้จักกันในชื่อบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นนายตำรวจที่สังคมจับตามองมากๆอะนะคะ ออกมาให้ข้อมูลที่อาจจะแบบว่าชี้ไปถึงความเชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพล ทั้งในแวดวงการเมือง แล้วก็เอ่อในวงการตำรวจเองด้วยค่ะ
ประเด็นนี้ต้องบอกว่าสะเทือนแรงมากนะครับ เพราะมันไปแตะเรื่องโครงสร้างอำนาจ ความน่าเชื่อถือ อะไรพวกนี้เลย วันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์กันนะครับ ผ่านบทสัมภาษณ์ของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค จากรายการเรื่องนี้ต้องเคลียร์ที่ท่านได้ให้มุมมองเกี่ยวกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติตัวนี้ไว้เอ่อมีการพาดพิงถึงคนสำคัญสำคัญด้วย และก็พูดถึงความท้าทายในการบังคับใช้กฎหมาย แล้วที่สำคัญเลยคือข้อเสนอของท่านนี่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เอ่อเด็ดขาดมากครับในการแก้ปัญหา
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะพยายามทำความเข้าใจความซับซ้อนของเครือข่ายนี้นะคะว่าทำไมมันดูเหมือนแบบว่าอย่างรากลึกแก้ไขยากจัง ใครกันแน่ที่ถูกกล่าวหาว่าอาจจะเกี่ยวข้อง แล้วทางออกที่เสนอนี่มันคืออะไร แล้วทำไมทำไมมันถึงดูเหมือนเอ่อล่าช้าหรือว่าไม่ค่อยมีความคืบหน้าที่ชัดเจนเลยในการจัดการเรื่องใหญ่ขนาดนี้ คำถามสำคัญที่เอ่อดิฉันคิดว่าหลายคนก็คงสงสัยนะคะ คือพอไอ้กลไกภายในที่ควรจะตรวจสอบกันเองเนี่ย มันถูกตั้งคำถามเรื่องความน่าเชื่อถือไปแล้ว เราจะหวังการแก้ไขปัญหาจริง ๆ ได้ยังไงกันอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จุดแรกเลยที่ต้องเข้าใจคือปัญหานี้มันใหญ่กว่าที่เราคิดจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นอาชญากรรมข้ามชาติแบบเต็มรูปแบบเลย มีเครือข่ายโยงใยไปประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งกัมพูชา พม่า เอ่ อผู้นี้เป็นฐานใหญ่เลย สิ่งที่คุณพีรพันธ์ชี้ให้เห็นแล้วก็น่าสนใจมากนะครับ คือการที่ประเทศอื่นอย่างเกาหลีใต้ หรือจีนเนี่ยเขามองว่าปัญหานี้มันรุนแรงนะ ถึงขนาดที่ต้องเข้ามาจัดการในระดับภูมิภาคเลย อย่างเคสที่เกาหลีใต้เคยส่ง ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศมาที่กัมพูชา เพื่อมาคุยเรื่องนี้โดยเฉพาะ มันสะท้อนให้เห็นว่าในสายตาต่างประเทศเนี่ยนี่ไม่ใช่แค่ปัญหาอาชญากรรมธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่มันเป็นปัญหาระดับรัฐต่อรัฐไปแล้วครับ
อ๋อค่ะ นั่นเป็นประเด็นที่น่าคิดมากเลยนะคะ คือถ้าต่างชาติมองว่านี่มันระดับชาติแล้ว แต่ทำไมการรับรู้หรือการจัดการในบ้านเรามันยังดูเหมือนเอ่อจำกัดอยู่ในระดับหน่วยงาน คุณพีรพันธ์ให้ทัศนะว่าปัญหามันใหญ่เกินอำนาจตำรวจปกติไปแล้ว อาจจะต้องใช้เอ่ออำนาจการตัดสินใจที่สูงกว่านั้น ซึ่งฟังดูก็สมเหตุสมผลนะคะ ถ้าดูจากสเกลของปัญหามันนะคะ
ครับ ซึ่งนั่นมันก็ไปสอดรับกับประเด็นที่ สอง ที่ทำให้เรื่องนี้มันยิ่งซับซ้อนเข้าไปอีก ก็คือการเปิดเผยข้อมูลของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนั่นแหละครับ ในบทสัมภาษณ์ของคุณพีรพันธ์เนี่ยมีการอ้างอิงคำพูดของบิ๊กโจ๊กที่พาดพิงถึงสสท่านหนึ่ง ระบุว่าเป็นสสจากสงขลาที่อาจจะแบบว่ามีความเกี่ยวพันหรืออาจจะอาศัยบารมีนักการเมืองระดับรัฐมนตรีอะไรทำนองนั้นครับ
ค่ะ การพาดพิงนักการเมืองก็เรื่องหนึ่งนะคะ แต่ที่เอ่อที่ดูจะหนักกว่านั้น แล้วอาจจะเป็นศูนย์กลางของปัญหาตามที่ถูกกล่าวหาเลย คือคำพูดที่อ้างว่าแก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดคือแก๊งตำรวจ โห ประโยคนี้มันแรงมากเลยนะคะ มันคือการชี้เป้าไปที่ปัญหาคอร์รัปชันหรือการใช้อำนาจแบบผิดๆในองค์กรตำรวจเองเลย พอคำพูดแบบนี้มันหลุดมาจากปากนายตำรวจระดับสูง ที่รู้เห็นกลไกภายในเป็นอย่างดีเนี่ย มันก็เลยมีน้ำหนักแล้วก็แบบว่าสั่นคลอนความเชื่อมั่นมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ การพูดแบบนี้ออกมามันเหมือนเป็นการท้าทายระบบตรงๆเลยนะ แล้วมันก็ก่อให้เกิดคำถามตามมาทันที โดยเฉพาะคำถามในประเด็นที่ สาม ที่เราจะคุยกันคือ แล้วท่าทีหรือการดำเนินการของภาครัฐล่ะ หลังจากมีข้อมูลร้ายแรงขนาดนี้ออกมาสู่สาธารณะแล้วเนี่ย มันเป็นยังไง
ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่หลายคนอาจจะรู้สึกแบบว่า คลางแคลงใจนะคะ ในบทสัมภาษณ์เนี่ยคุณพีรพันธ์ก็ตั้งคำถามตรงๆเลยว่าทำไมหลังจากมีข้อมูลที่มันกระทบความมั่นคง ความเชื่อมั่นขนาดนี้ออกมา ถึงยังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนในการตรวจสอบ หรือการสั่งการจริงจังจากผู้มีอำนาจสูงสุดอย่างท่านนายก ทั้งที่ปกติแล้ว เรื่องใหญ่มันกระทบคนเยอะขนาดนี้เนี่ย ควรจะต้องมีการตอบสนองที่เร็วและชัดเจนกว่านี้หรือเปล่า
ครับ คุณพีรพันธ์ก็ให้มุมมองที่น่าสนใจนะ คือท่านบอกว่าไม่ว่าข้อมูลที่บิ๊กโจ๊กพูดมาเนี่ย มันจะจริงทั้งหมดหรือมีส่วนไหนไม่จริงก็ตาม รัฐบาลหรือผู้มีอำนาจเนี่ยไม่ควรจะนิ่งเฉยนะ คือถ้าข้อมูลมันจริงก็ถือเป็นเรื่องร้ายแรงมาก ต้องรีบสอบสวนลงโทษคนผิดทันที ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดข้อมูลมันไม่จริงล่ะ การให้ข้อมูลเท็จโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงเนี่ยมันก็เป็นความผิดร้ายแรงเหมือนกัน ซึ่งก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายกับคนที่ให้ข้อมูลเท็จไป การปล่อยให้เรื่องมันเงียบๆไปหรือดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันยิ่งทำให้ความน่าเชื่อถือของกระบวนการทั้งหมดมันเสียไปครับ
อืม แต่ก็อาจจะมีคนแย้งว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันอยู่ในกระบวนการตรวจสอบของตำรวจแล้วนี่นา หรือว่านายกก็มอบให้ตำรวจจัดการแล้ว มุมมองนี้คุณพีรพันธ์ว่ายังไงบ้างคะ
คุณพีรพันธ์ก็โต้แย้งประเด็นนี้นะครับ โดยอ้างอิงจากคำพูดของบิ๊กโจ๊กเองนั่นแหละที่บอกว่าแก๊งใหญ่สุดคือแก๊งตำรวจ ท่านก็เลยตั้งคำถามกลับไปว่าอ้าวแล้วถ้าหน่วยงานหรือบุคคลที่ได้รับมอบหมายให้มาสะสางปัญหานี้เนี่ย กลับถูกกล่าวหาว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาซะเองล่ะ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า conflict of interest หรือผลประโยชน์ทับซ้อนขึ้นมาหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือมันทำให้เกิดคำถามเรื่องความเป็นกลาง ความน่าเชื่อถือของการตรวจสอบไปเลย ถ้าจะให้หน่วยงานมาตรวจสอบตัวเองในเรื่องที่ตัวเองก็โดนกล่าวหาหนักๆอยู่เนี่ย มันก็ยากนะ ที่จะทำให้คนข้างนอกเขาเชื่อมั่นได้เต็มร้อย
เข้าใจเลยค่ะ มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างจริง ๆ ว่าเราจะมั่นใจในกระบวนการได้ยังไง ถ้าคนตรวจสอบอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียเองซะงั้น ทีนี้พอเราเห็นภาพความซับซ้อน ข้อกล่าวหาที่มันหนักหน่วง แล้วก็คำถามเรื่องความน่าเชื่อถือของกลไกปัจจุบันแล้ว ลองมาดูข้อเสนอของคุณพีรพันธ์สาลีรัตวิภาคบ้างค่ะ ว่าในมุมของท่านเนี่ย ถ้ามีอำนาจอยู่ในมือ ท่านจะจัดการเรื่องนี้ยังไง
ครับ ข้อเสนอของคุณพีรพันธ์ในบทสัมภาษณ์นี้ชัดเจนแล้วก็สะท้อนแนวทางที่ต้องบอกว่าเด็ดขาดมากๆเลยครับ ท่านแจกแจงเป็นหลักการใหญ่ ๆ เลยนะ คือ หนึ่ง ถ้าท่านเป็นผู้นำรัฐบาล ท่านจะประกาศเลยว่าเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ ท่านจะลงมากำกับดูแลสั่งการเอง ในฐานะผู้บัญชาการสูงสุด ไม่ปล่อยให้เป็นเรื่องของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง สอง คือต้องตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาโดยเฉพาะเลย เพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมด แล้วก็ดำเนินคดีกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงข้อครหาเรื่อง conflicts of interest ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ครับ
ฟังดูเป็นการแสดงความรับผิดชอบระดับสูงสุดเลยนะคะ แล้วก็พยายามสร้างกลไกที่น่าเชื่อถือขึ้นมาใหม่ มีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
มีครับ สาม คือการลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่นั่งสั่งการในห้องแอร์ ท่านบอกว่าจะเดินทางไปประเทศเพื่อนบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือพม่า เพื่อไปเจรจา ไปร่วมมือแก้ปัญหาให้คนไทยที่ตกเป็นเหยื่อ หรือถูกหลอกไปทำงานที่นั่นด้วยตัวเอง เพราะมองว่านี่คือความเดือดร้อนของประชาชน รัฐต้องเข้าไปดูแล และ สี่ ซึ่งเป็นหลักการที่น่าสนใจมาก ท่านบอกว่าจะยึดหลักรักษาความถูกต้อง ไม่ใช่รักษาเก้าอี้ หมายความว่า ต่อให้การจัดการปัญหานี้ มันจะต้องไปกระทบกับผู้มีอิทธิพล กลุ่มผลประโยชน์ หรือแม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลที่หนุนอยู่ จนอาจจะทำให้รัฐบาลสั่นคลอน หรืออยู่ไม่ได้ ท่านก็ยืนยันว่าต้องทำ เพราะหน้าที่หลักคือบริหารประเทศเพื่อความถูกต้อง ไม่ใช่ประคองอำนาจการเมืองครับ
โห จุดยืนนี้แข็งมากเลยนะคะ การกล้าชนกับกลุ่มผลประโยชน์ หรือแม้แต่ฐานการเมืองตัวเองเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่นักการเมืองส่วนใหญ่อยากจะทำเท่าไหร่เลยค่ะ
ใช่ครับ ท่านเน้นย้ำว่าถ้าอยู่ในตำแหน่งแล้วทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อแก้ปัญหาใหญ่ของประเทศไม่ได้ ก็ไม่รู้จะอยู่ในตำแหน่งไปทำไม และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ท่านบอกว่าสั่งการอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีการตรวจสอบ ติดตามผล ประเมินผลการดำเนินงานอย่างใกล้ชิดด้วยตัวเองด้วย ไม่ใช่แค่สั่งแล้วก็ปล่อยให้เรื่องมันเงียบหายไปตามระบบราชการเดิมๆ
แล้วในแง่กฎหมายล่ะคะ ท่านคิดว่ากฎหมายที่มีอยู่มันไม่พอหรือต้องแก้ต้องเพิ่มอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
จุดนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ท่านให้ความเห็นว่าจากประสบการณ์การศึกษาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ย ท่านเชื่อว่ากฎหมายที่มีอยู่ตอนนี้ ทั้งเรื่องปราบปรามอาชญากรรม ฟอกเงิน หรือกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวเนี่ย มันครอบคลุมและเพียงพอที่จะใช้จัดการปัญหาเหล่านี้ได้แล้ว แต่แต่สิ่งที่ขาดไปไม่ใช่ตัวบทกฎหมาย แต่คือการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและเสมอภาค โดยผู้มีอำนาจหน้าที่ซึ่งมันก็วนกลับไปที่ข้อกังขาเดิมอีกนั่นแหละครับ ว่าถ้าผู้บังคับใช้กฎหมายบางส่วนอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือเป็นอุปสรรคซะเอง การบังคับใช้กฎหมายมันก็จะมีปัญหา
ฟังดูเหมือนปัญหาหลักอยู่ที่คนกับเจตจำนงในการบังคับใช้มากกว่าตัวเครื่องมือหรือกฎหมายเลยนะคะ
เป็นไปในทำนองนั้นเลยครับ และนั่นก็นำไปสู่ข้อเสนอเชิงนโยบายที่ถือว่าแรงและเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดของท่าน คือนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรคที่เสนอให้มีบทลงโทษขั้นสูงสุดคือ ประหารชีวิตสำหรับข้าราชการที่ทุจริตคอร์รัปชันงบประมาณแผ่นดิน หรือเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะตำรวจที่ใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบ เพื่อประโยชน์ตัวเองหรือพวกพ้อง
โทษประหารชีวิตเลย อันนี้เป็นข้อเสนอที่ต้องบอกว่าสุดโต่งมากๆในทางการเมืองปัจจุบันเลยนะคะ
ใช่ครับ ท่านอธิบายแนวคิดนี้โดยเปรียบเทียบว่าการทุจริตคอร์รัปชันในระบบราชการ โดยเฉพาะในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเหมือนเนื้อร้ายหรือมะเร็งที่กัดกินประเทศ ถ้าไม่กำจัดให้สิ้นซากด้วยยาแรงๆเนี่ยมันก็จะลุกลามจนทำลายทั้งระบบ ท่านบอกว่านี่ไม่ใช่นโยบายหาเสียงแบบฉาบฉวยนะ แต่เป็นหลักการสำคัญของพรรค แล้วถ้ามีอำนาจท่านจะผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นกฎหมายจริง ๆ แม้จะรู้ดีว่าแนวทางนี้อาจจะไม่ถูกใจคนจำนวนมาก หรืออาจทำให้พรรคได้สสน้อยลงก็ตาม
คือท่านยอมรับผลกระทบทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ก็ยังยืนหยัดในหลักการนี้
ถูกต้องครับ ท่านบอกว่าท่านจะไม่ยอมแลกหลักการเพื่อคะแนนเสียง หรือความนิยมทางการเมืองระยะสั้น เพราะเชื่อว่าการประนีประนอมในเรื่องหลักการแบบนี้ซ้ำๆซากๆเนี่ยคือสาเหตุที่ทำให้ปัญหาทุจริต ปัญหาเชิงโครงสร้าง มันสะสมฝังรากลึกมาจนถึงทุกวันนี้ ท่านให้มุมมองว่าสุดท้ายแล้วประชาชนคือผู้ตัดสิน ถ้าประชาชนยังเลือกแนวทางเดิมๆ ระบบเดิมๆ วงจรปัญหามันก็จะหมุนต่อไป
แต่ในส่วนของท่านและพรรคก็จะยืนหยัดในแนวทางที่เชื่อว่าถูกต้อง แม้จะไม่เป็นที่นิยมก็ตามครับ
ฟังทั้งหมดนี้แล้วทำให้รู้สึกว่าท่านไม่ได้มองแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ แต่กำลังมองไปถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ หรือที่ท่านใช้คำว่าพลิกประเทศเลยทีเดียว
ตรงประเด็นเลยครับ แต่ท่านก็เสริมด้วยความเห็นที่น่าคิดนะว่า จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ถึงเวลาต้องพลิกประเทศ แต่มันเลยเวลาที่จะต้องพลิกมานานมากแล้ว คือประเทศเราปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้มันกัดกิน บั่นทอนความน่าเชื่อถือมานานเกินไปแล้ว มันเหมือนแผลที่ปล่อยทิ้งไว้จนเรื้อรังนะครับ การแก้ไขมันเลยต้องใช้ยาแรง แล้วก็อาจจะเจ็บปวดหน่อย
ค่ะ ก่อนจะสรุปกัน มีอีกประเด็นที่ท่านย้ำตอนท้ายๆบทสัมภาษณ์ คือเจตนาที่ท่านออกมาพูดเรื่องนี้ ท่านไม่ได้มาในฐานะนักการเมืองฝ่ายค้านที่ต้องการโจมตีรัฐบาล หรือมีความขัดแย้งส่วนตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านพยายามชี้แจงจุดยืนตรงนี้ว่า ท่านมาพูดในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ที่รู้สึกรับรู้ถึงปัญหาความเดือดร้อนนี้เหมือนกับประชาชนคนอื่น ๆ แล้วก็ต้องการสะท้อนความรู้สึกเหล่านั้นออกมา รวมถึงให้ความเห็นในเชิงกฎหมาย หลักการบริหารในฐานะนักกฎหมายนักการเมืองที่เคยมีประสบการณ์บริหารมาบ้าง ไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงทางการเมืองหรือความค้านส่วนตัวอะไรเป็นที่ตั้งครับ
เข้าใจค่ะ การคุยของเราวันนี้ก็ได้เจาะลึกเข้าไปในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าตึงเครียดแล้วก็ซับซ้อนมากจริง ๆ นะคะ มันคือภาพของข้อกล่าวหาที่รุนแรง เรื่องคอร์รัปชัน การพัวพันอาชญากรรมข้ามชาติ ที่พุ่งเป้าไปถึงผู้มีอำนาจคนในเครื่องแบบเอง สวนทางกับเสียงเรียกร้องให้มีการดำเนินการที่เด็ดขาดโปร่งใส แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมา ท่ามกลางความกังขาว่าทำไมกระบวนการมันถึงดูเอ่อเชื่องช้าแล้วก็ขาดความชัดเจนจังเลย
ครับ เป็นสถานการณ์ที่ท้าทายหลักนิติธรรม ความเชื่อมั่นในระบบอย่างมากเลยครับ และอย่างที่เราคุยกัน เรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่ข่าวอาชญากรรม เพราะมันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่หยั่งรากลึกมากๆ ทั้งเรื่องการใช้อำนาจโดยมิชอบ ความรับผิดชอบของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองข้าราชการระดับสูง การทำงานของกระบวนการยุติธรรม ไปจนถึงความท้าทายใหญ่หลวงเลยในการปฏิรูประบบราชการการเมือง ซึ่งทั้งหมดนี้มันกระทบโดยตรงต่อความรู้สึกปลอดภัย ความเป็นอยู่ ความหวังของประชาชนทุกคนในสังคมเลยนะครับ
จริงค่ะ มันส่งผลต่อความรู้สึกว่าเราจะพึ่งพากลไกของรัฐได้แค่ไหน หรือจะเชื่อมั่นในความยุติธรรมได้ยังไง เมื่อภาพที่ออกมามันดูน่ากังขาไปหมดเลย
และนั้นก็นำเรากลับมาสู่คำถามตั้งต้นนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดต่อยอดกันเอง จากที่เราได้สำรวจความเชื่อมโยงที่มันซับซ้อนระหว่างผู้มีอำนาจ เครือข่ายผลประโยชน์ แล้วก็องค์กรอาชญากรรมเนี่ย ถ้าหากสมมติฐานที่ว่ากลไกการตรวจสอบถ่วงดุลภายใน หรือการบังคับใช้กฎหมายโดยหน่วยงานเดิมๆเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ หรือมีข้อกังขาเรื่องความเป็นกลาง ความน่าเชื่อถืออย่างที่ถูกกล่าวหาแล้ว
ค่ะคำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบชัดๆ ก็คือ แล้วอะไรล่ะคะ อะไรคือปัจจัยภายนอก หรือแรงกดดันรูปแบบไหน ที่จะสามารถเข้ามากระตุ้นให้เกิดการตรวจสอบอย่างจริงจัง การสร้างความรับผิดชอบอย่างแท้จริง แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ที่แก้ปัญหาที่รากเหง้าได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่การจัดการปัญหาเฉพาะหน้า หรือปรับเปลี่ยนตัวคนไปเรื่อยๆ นี่คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมไทยต้องช่วยกันหาคำตอบ แล้วก็ผลักดันให้เกิดขึ้นต่อไปนะคะ